สวัสดีครับ FC สูตรหวยปลาทองทุกท่านครับ ก็คลิปนี้นะครับมาวิเคราะห์เลขเด่นเม็ดเดียวกันนะสำหรับลาวไม่ใช่ลาวพัฒนา รัฐบาลไทยนะครับ FC ซึ่ง งวดล่าสุดเรานะครับ ฟัน 3 ไปนะครับ ก็มาที่ 32 นะครับ มาที่ 32 เข้าล่างนะครับ แล้วก็ FC ที่รูด 3 ก็ได้เด้งบนด้วยเนาะ0เอ้ย563 นะครับ 563 ซึ่ง 3 งวดที่แล้วนะครับ ก็คือสูตรที่ 1 เรานะ มันเดิน 3 งวดติดนะ สูตรที่ 1 นะครับ มันเดิน 3 งวดติดนะสูตรที่ 1 นะครับ ก็ ถ้าตามสูตรที่ 1 นะครับ งวดวันที่ 1 เมษายนเนี่ย มันให้ไปที่ 9 นะครับ เด่นไปที่ 9 นะครับ เด่นไปที่ 9 แต่ถ้าสูตรที่ 2 สูตรที่ 2 เนี่ย มันก็เดินนะ งวดเมื่อกี้นะครับ ได้ 2 นะครับ งวดเมื่อกี้ได้ 2 สูตรที่ 2 มันก็เข้าล่างนะ เข้าล่าง งวดนี้มันได้ 8 งวดวันที่ 1 เดือน 4 นะ เดือน 4 1 เดือน 4 นะครับ เดี๋ยวต้องไปแก้ ตัวเลขนะครับ 1 เมษายนนะครับ ได้ 8 ได้ 8 นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ FC ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า จะเลือกตามสูตรไหนนะครับ ระหว่างสูตรที่ 1 กับสูตรที่ 2 นะครับ ถ้าดูจากสถิติเนี่ย ก็ เดี๋ยวรอความชัดเจนอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ ผมขอคัดเน้นอีกสักทีหนึ่งนะครับ ก็ เอาแนวทางมาฝาก FC ก่อน แล้วก็ให้ดูความเป็นไปเป็นมาของสูตรนะครับ ว่าสถิติสูตรมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เราไม่ได้ทำสูตรที่แบบถูกติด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 กันหลายๆงวดนะครับ แต่ว่าเราใช้สูตร ที่เราใช้ประจำนะครับ มาเดิน แล้วก็ดูแนวโน้มว่ามันจะมาหรือเปล่าประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ได้ทำแบบให้มันเข้า 20 งวด 30 งวด แล้วก็มาลุ้นกันว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่า สูตรของสูตรหวยปลาทองไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ ก็ ดูจากความเป็นจริงเลยนะครับ มันก็มีทั้งเข้าทั้งหลุดนะครับ ก็ ถ้า FC ชอบสูตรไหนก็ลองหยิบไปพิจารณากันต่อนะสำหรับรัฐบาลไทย นะครับ สำหรับ FC ที่รอใบคัดแบบนี้นะครับ รอใบคัดแบบนี้ ก็เดี๋ยวผมลงให้นะครับ เดี๋ยวผมลงให้นะ ก็ คิดว่าน่าจะ เร็วๆนี้นะครับ แต่ก็ขอลงให้ในกลุ่มก่อนแล้วกันนะ ถ้า FC สนใจที่จะตาม ก็ สามารถเข้ามารับกันในกลุ่มได้ หรือว่ารอผมปล่อยหน้าช่องด้วยก็อาจจะใกล้ๆช่วงสิ้นเดือนนะครับ ก็ถ้า FC สนใจนะครับ ซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจสูตรเจาะชุดนี้พอสมควรนะครับ แล้วก็หลักร้อยเราได้ 5 ด้วยนะเมื่อกี้นะเสียดายที่ตัวเจาะมันเป็น 583 นะครับ แมนก็น่าจะแตก 3 ตัวนะครับโอเคก็คลิปนี้นะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ FC ก็เดี๋ยวไปติดตามกันเรื่อยๆนะสำหรับสูตรหวยปลาทองนะครับ วันนี้ลาวพัฒนาเราไปลุ้นนะครับชุด 25 หางบนนะผมลงให้แล้วนะครับผมโอเค FC ก็ลองหยิบไปพิจารณากันต่อนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ